ตังเม วันนี้ผมเอาอาหารชิ้นหนึ่งให้ตังเม แต่ปรากฏว่าเขาไม่กิน เขาคาบมาให้ลูก คาบมาให้ลูกกินก่อน มันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวหลายๆครั้ง เห็นว่าตังเมเขาจะให้ลูกกินก่อน หรือแม้กระทั่งให้อาหารยามเช้าที่เราเอาข้าวใส่ชามไว้ ตังเมก็จะพยายามที่จะไปเปิดกรงให้ลูกออกมาก่อน ตัวเองจะยังไม่กินก่อนทั้งที่ผมตักข้าวใส่ชามของตังเมไว้เองนะครับ เนี่ย อันนี้เอามาให้ตังเม แต่ว่าตังเมก็เอามาให้มูทู่เขาพิจารณายังไง อีกประเด็นคือเขาพิจารณายังไงว่าจะให้ลูกตัวไหน ก็คือหลายๆครั้งเนี่ยลูกเขาจะให้อาหารลูกไม่ซ้ำกัน บางทีก็ให้แตงโม บางทีก็ให้ผัดไทย อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ให้อะไรเนี่ย ช้อนจัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เป็นพฤติกรรมของแม่ ตัวนี้ไม่ได้กิน ไอ้ผัดไทยไม่ได้กินก็เลยร้อง นั่นเห็นไหม ผัดไทยไม่ได้กิน ก็เลยร้องขอมูทู่ แต่มูทู่ไม่ให้กิน ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ เดี๋ยวพ่อให้กินทุกตัว เดี๋ยวได้กินขนม เดี๋ยวได้กินขนม โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ